ตึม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 ปลุกพลัก โอ้ ผลบนบอสซัม 1.5 quadrillion กดขโมยดีกว่า โอ้ Robux หมด ใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติม Roblox ราคาถูกเติมเร็วรวดเร็วทันใจ ถูกมาเติมเองแน่นอน ต้อง Mangpor เท่านั้นนะฮะ ไปจัดกันได้เลยนะครับที่ Mangpor นะฮะ นอกจากนี้นะครับทางร้าน Mangpor นะครับยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วยนะครับ สนใจสามารถ add ไลน์ทัก Mangpor ไปได้เลยครับผม สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็เรียกได้ว่ามาดึกๆกันบ้างนะครับ หลังจากที่สายๆผมเปิดเกียร์ไป 3,000 รูบี้ ไม่ได้อัพมืดนะฮะ แล้วก็ ช่วงบ่ายๆนะครับ เปิด ตั๋ว กับรูบี้เนาะ เปิดหายอกับอาเนียไม่ออกสักตัวนะครับ และดึกๆผมจะเปิดอีก 2,000 รูบี้เพื่อกล่องการันตีกล่อง 2 นะ ส่วนอีก 1,800 เดี๋ยวเราไปเปิดกันคริสต์มาสเลยนะฮะ ต้องพูดก่อนเลยนะครับว่าผมตัดสินใจแล้วว่าขออีก 2,000 พอละ และจะหยุดเลย และที่เหลือถ้าไม่ได้ค่อยไปเปิดเอาตอนเลือกก็คือคริสต์มาสเลยอีกทีนึง คือตอนนี้ผมรีบเพราะว่าอยากได้อัพมืดมาเล่นดันลีกเก็บบี้นะฮะ ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ใช้เซตนี้ไปก่อนนะครับ แล้วรอคริสต์มาสไปรอเลือกอัพมืด1ชิ้นทีเดียวถ้ามันไม่ออกอะเนาะ อ่ะ มาครับ มาดูกันว่าจะได้ไหม อัพมืดให้กับกัปปะ ของเรา โอ้โห ตันขนาดนี้อ่ะ เกียร์มันต้องมาเลยไหม อัพมืดเนี่ย เข็มกัดของรอยเพื่อไม่ให้เสียเวลา ลุยกันเลยครับ 200 รูบี้แรก นะ มาครับ เข็มกัดของรอย ออกมางามๆหน่อย โอ้โห ค้อนแห่งความมืด เลื่อยไฟฟ้า แว่นปีกเมฆครับ กุญแจ อี โอ้โห เข็มขัด ผมเห็นแล้วผมท้อเลยว่ะ <chuckles> เห็นแล้วท้ออะ เข็มขัดรอยไปไหนหมดอ่ะ มาหน่อยดิ ชิ้นหนึ่งก่อนดินะ ได้ไหม สักชิ้นหนึ่งก่อน 8 ดาวเนี่ย กุญแจ คาถา กำไรครับ แว่น อมตะ อ่ะ มาครับ เข็มกัดของรอย เราเปิดกันไป2ครั้งใช่ไหม เอ้ย สอง สามครั้งละ <chuckles> จำผิดนะฮะ สักอันหนึ่งมันจะไม่มาเลยเหรอ เข็มขัดรอยอ่ะ โอ้ 6 ดาว อะไรกันเนี่ย โอ้ เฮ้ย โอ้โห เข็มขัดรอย เห็นแล้วผมท้อเลยว่ะ มาครับลุยกันต่อ เข็มกลัดรอยมันจะไม่ออกจริงๆใช่ไหมอะสักชิ้นหนึ่งนะครับก่อนถึง 5,000 ได้ไหมขอสักชิ้นหนึ่ง โอ้โหปืนแมกนัม อย่าทำร้ายกันเลยได้ไหมโอ้โห ไม่มาจริงๆฮะ ต่อครับนี่ใกล้กล่องการันตีแล้วอีก6รอบ เข็มขัดเงียบกริบเลยเว้ยตอนดึก มาหน่อย ลูกแก้ว โอ้โหโล่งความสับสน เข็มขัด คานธนู อาภรณ์ โอ้โหดาบคริสตัล คือ ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยครับทุกคน ออกยากเกินนะฮะ เว้ยเฮ้ย ไม่มาจริงๆนะเข็มขัดรอยเนี่ยฮะ ไปไหนหมดอ่ะฮะโอ้กุญแจ เอ้ยไม่เอาดิ8อะเลท8 7ดาวก็ไม่เห็นเลยอะหมวกอะ เงียบกริบเลย โอ้โหเหลืออีก4รอบใช่ไหม4รอบสุดท้ายนะฮะ มา4รอบสุดท้ายครับทุกคนโอ้โห ผมยอมเลยว่ะ 5,000 รูบี้ จะไม่หลุดมาให้ผมเลยเหรอฮะ จะไม่หลุดจริงๆใช่ไหมเนี่ยเข็มกลัด8ดาวเนี่ย 5,000 เนี่ย ถามจริงๆ8ดาวเนี่ยเข็มกลัดเนี่ยจะไม่หลุดจริงๆเหรอ ชิ้นหนึ่งอ่ะขอชิ้นหนึ่ง8ดาวเนี่ยได้ไหม เอ้ย โอ้โห เงียบกริบเลยว่ะ ต่อครับมา2รอบสุดท้ายครบ 5,000 แล้ว <laughs> โอ้โหเข็มขัดร้อย มาหน่อยสักชิ้นหนึ่งได้ไหม ได้ไหม โค้ดถุงมือ ดาบ โอ้โห การันตีฮะ200สุดท้าย <laughs> ไปเจอกันคริสต์มาสนะฮะ22 23เลย ไม่ได้ก็เล่นเซตนี้ไปก่อนอดทนไป โอ้โหหมวกไฟ เหรียญ สร้อย นาฬิกา ดาบ โล่ <laughs> โอเคนะครับก็ กล่องการันตี มา โอ้โห 5,000 รูบี้ผมหมดแรงเลยว่ะ หมดแรงจะเล่นเลยอ่ะ อุตส่าห์ดองเล่นมาขนาดนี้ มา เราต้องสู้ต่อนะฮะ มันจะออกมาจากกล่องนี้ได้ไหม เข็มกัดของรอยเนี่ย ผมละกลัว 6 ดาวจริงๆเลยว่ะ มาครับ ออกมาเป็น 8 ดาว เข็มกัดรอยไหม โอ้โห อันนี้อีกแล้ว โอ้ย ที่คาดเจ้าหนาม ผมไม่อยากได้ชิ้นนี้เลย เฮ้ย มีแล้ว <chuckles> โอเค คือเกียร์ อันนี้มันเกียร์ของยอ แต่ผมพยายามเปิดหายอไม่ออกให้ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนละกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ